กลุ่มดาวซีฟิอัส พระราชาของเจ้าหญิง Andromeda เป็นกลุ่มดาวในแนวใกล้ๆทางช้างเผือก สามารถสังเกตข้างๆ ราชินีแคสซิโอเปียได้ เรามาฟังกันครับ สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของเอ่อกลุ่มดาวซีฟิอัส เป็นกลุ่มดาวที่ไม่ได้สว่างมาก แต่ว่าเป็นกลุ่มดาวตัวละครในเรื่องราวของ เทพนิยายกรีกโบราณ เรื่องเจ้าชายเปอร์เซอุสกับเจ้าหญิง Andromeda นะครับ Cepheus เนี่ยหรือซีฟิอัสเนี่ยก็คือเป็นพระราชาซีฟิอัสผู้ครอบครองอาณาราชอาณาจักรเอธิโอเปีย แต่ว่าก็คือเป็นพระราชาที่ไม่ได้ดังมาก พระราชินีดังกว่า พระราชินีคือราชินีแคสซิโอเปียที่เป็นดาวตัว เอ็ม หรือว่าดาวค้างคาวของเรานี่แหละ เอ่อ ตำแหน่งหาไม่ยากสำหรับดาวซีฟิอัส ซีฟิอัสนะครับ ก็คือมองมาที่ดาวแคสซิโอเปียเป็นตัว M เนาะ แล้วก็ลาก ลากตัว M เนี่ย เอ่อ ขับขยับมาทางทิศตะวันตกของตัว M นิดนึงเนาะ มองมาทางด้านซ้ายของตัว M ซ้ายแล้วก็ค่อนมาทางด้านล่างนี้ก็จะเจอดาวซีฟิอัส ทีเนี้ยก็คือ เอ่อ มันจะอยู่ใกล้ๆกับดาวเหนือเนาะ เอ่อ ถ้าเกิดเราลากจากไอ้ตรงแคสซิโอเปียมาเนี่ยแบ่งครึ่งแล้วก็ลากมาดาวเหนือ ดาวเหนือก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ แบ่งครึ่ง ลากจากดวงที่หนึ่ง ดวงที่สอง ดวงที่สามเนาะ แล้วแบ่งครึ่งมุม มันโดยประมาณจะมาถึงที่ดาวเหนือ แต่ว่าเรามักจะโดนหลอกด้วยดาวดวงนี้ ดาวดวงนี้คือดาวแกมมา เซฟิ เซฟิไอ ดาว เอ่อ แกมมาเซฟิไอ หรือเออไร ดวงนี้เนี่ย อ่า อยู่ตรงหัวเข่าของพระราชา Cepheus แต่ว่าไม่ได้สว่างมาก แต่ว่ามีความสำคัญนะ ดวงนี้เป็นว่าที่ดาวเหนือในอนาคต ในอีกประมาณ หนึ่งพัน ปีข้างหน้านะครับ แล้วก็ เอ่อ ดาวตรงนี้เอา อัลเดรามินเนี่ย เป็นชื่อแขกๆ ชื่ออาหรับนิดนึงเนาะ ก็จะเป็น เอ่อ แปลว่าไหล่ขวา ของพระราชาเซฟิอิด ดาวดวงนี้ก็เป็นว่าที่ดาวเหนือในอนาคตเหมือนกัน เรื่องดาวเหนือเปลี่ยนดวงนั้น เดี๋ยวจะต้องมาเล่ากันในอนาคตในคลิปต่อๆไป แต่ว่า เรามาดูกลุ่มดาวเซฟิอุสกัน ซีฟิอัสเนี่ย ก็คือเราจะมองเห็นกลุ่มดาวคล้ายๆรูปบ้านเนาะ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ สี่ดวง แล้วก็มีดาวตรงหัวเข่าตรงนี้เป็นแกมมา ที่บอกว่าเป็นว่าที่ดาวเหนือดวงแรกเนาะ แล้วก็อันนี้ว่าที่ดาวเหนือดวงที่สอง เนี่ย ดาวจะเป็นรูปคล้ายๆรูปบ้าน ดาวกลุ่มดาวนี้ไม่ได้สว่างต้องฟ้ามืดจริงๆ มองไปทางทิศเหนือนะครับ เอ่อ ช่วงเวลาในการสังเกตกลุ่มดาวนี้เนี่ย จริงๆก็คือเห็นได้เกือบทั้งปี ส่วนใหญ่ของทั้งปีเลย เพราะว่าเป็นกลุ่มดาวทางซีกฟ้าเหนือ แล้ว แล้วก็อยู่ใกล้ขั้วฟ้าเหนือได้เห็นเกือบตลอด เดือนที่ไม่สามารถมองเห็นได้หลักๆ จะเป็นราวๆเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน เพราะว่าดวงอาทิตย์จะเคลื่อนเฉียดผ่านกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ ตรงนี้เนาะ ซึ่งอยู่ในแนวเส้นเดียวกัน เป็นเส้น เส้น เอ่อ ตำแหน่งบนท้องฟ้าแนวเดียวกันเนาะ ก็เลยไม่สามารถสังเกตเห็นได้ เดือนที่สามารถสังเกตเห็นได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นราวๆเดือน กันยายนนะสิงหาคมกันยายนเป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าต้องการสังเกตในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงประมาณสิงหาคมกันยายนจะเห็นในช่วงเช้ามืดแต่ถ้าเกิดเป็นกันยายนจนถึงมกราคมช่วงนี้นะครับจะสามารถเห็นได้ในช่วงหัวค่ำ เวลาการขึ้นของกลุ่มดาวนี้เนี่ยเขาจะขึ้นทางทางทิศทิศค่อนข้างตะวันออกเกือบเหนือเลยแหละ ทิศค่อนข้างเหนือขึ้นมาทางตะวันตะวันออกเฉียงไปทางเหนือมากๆเกือบจะทิศเหนือเป๊ะ <coughs> เราก็ขึ้นวนอยู่ทางด้านรอบทิศเหนือเนาะขึ้นมาสูงสุดแล้วก็ลงมาทางทิศตะวันตก เล็กน้อยหลักๆให้มองหาทางทิศเหนือเป็นหลักเลยสำหรับกลุ่มดาวนี้ จริงๆเห็นได้ตลอดแต่ว่าเกือบตลอดเลยแต่ว่าสังเกตยากเฉยๆส่วนใหญ่คนจะไปมองกลุ่มดาวราชินีแคสซิโอเปียซะมากกว่าเพราะว่าเขาสว่างกว่าเยอะ เอ่อวัตถุท้องฟ้ามีอะไรให้สังเกตบ้างสำหรับกลุ่มดาวพระราชา Cepheus เนี่ยก็จะมีเมื่อกี้เราแนะนำว่าที่ดาวเหนือไปแล้วเนาะดาวแกมมาเอ่อเซเฟเซฟิอิดหรือว่าเออไร แอลฟาแล้วเนาะอัลเดอรามินนะดวงนี้เป็นแอลฟาเป็นว่าที่ดาวเหนือดวงต่อไปอีกเป็น คิว สอง นะครับ อ่าทีนี้ก็จะมีดาวดวงหนึ่งที่อยากจะให้รู้จักไม่ได้สว่างมากแต่เป็นเป็นดาวที่มีหมุดหมายสำคัญทางดาราศาสตร์ดวงนี้นะครับชื่อว่าเดลต้าเดลต้าซีฟิอัสไม่ได้มีชื่อภาษาอังกฤษพิเศษแต่เดลต้าซีฟิอัสเป็นดาวแปรแสงเอ่อชนิดซีฟิอิด ดวงแรกดาวแปรแสงคืออะไรก็คือดาวแปรแสงเนี่ยเอ่อก็คือดาวที่สามารถมีหรี่แสงขยะอ่าแล้วก็สว่างขึ้นได้ตามช่วงเวลาดาวเซฟิเอ่อดาวเดลต้าเซฟิอัสเนี่ยเป็นต้นแบบดวงแรกที่เขาค้นพบมันเป็นดาวยักษ์แดง ยักษ์เหลือง ยักษ์ใหญ่ๆที่มันกำลังจะกำลังจะสลายตัวมันก็เลยจะมีการขยายตัวหดตัวหดตัวสำหรับชนิดนี้จะเป็นดาวยักษ์ใหญ่สีเหลืองเอ่อ อันดับความสว่างเขาจะประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่จุดสี่ พูดง่ายๆคือจะมีช่วงกระพริบสว่างมากสว่างน้อยรอบหนึ่งประมาณห้าวันเนาะเพราะคือบางทีเราอาจจะมองเห็นไอ้ตรงกลุ่มดาวที่เป็นรูปบ้านเนี่ยตรงนี้เนาะแล้วก็มองไปตรงนี้จะมีดาวเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ซึ่งตรงนี้ก็คือดาวเดลต้าเซฟิอิดเนาะ บางทีดวงนี้ก็จะหรี่บางทีดวงนี้ก็จะชัดอ่าโอเค ดวงต่อมาที่จะแนะนำให้รู้จักอันนี้เอ่อเป็นมีเรื่องราวเฉยๆก็คือเอ่อชื่อมิวซิฟิอัสอยู่ตรงบริเวณเอ่อหน้าของพระราชาเนาะเอ่อมีอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อ Garnet Star อ่านะครับเป็นดาวโกเมนสีแดงสว่างชัดเจนเลยอยู่บริเวณ หัวหรือว่าตรงฐานของบ้านนั่นแหละอยู่บริเวณหัวของพระราชาแต่ว่ามองไปมองมาเหมือนฐานของบ้านมากกว่าเนาะ อืม เป็นดาวแปรแสงเช่นเดียวกัน นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของเอ่อกลุ่มดาว Cepheus นะต่อไปเราจะมาตะลุยวัตถุท้องฟ้ากันเรามาชมกันนะครับเรามาดูภาพกลุ่มดาว เอ่อ Cepheus กันนะครับ จำดาวการเน็ตได้ใช่ไหมที่เป็นดาวแดงๆตรงนี้ตรงตรงบริเวณหัวเอ่อหัวของพระราชา Cepheus จะมีวัตถุแดงๆเรืองๆตรงนี้เนี่ย เอ่ออันนี้เรียกว่า Elephant Trunk นะ หรือว่า ไอ ซี หนึ่งสามเก้าหก เนาะ เป็นกระจุกดาวเปิดขนาดใหญ่ แล้วก็มีเนบิวลาค่อนข้างสวย Elephant Trunk Nebula เนาะ อย่าลืมรอชมกัน Elephant Trunk Nebula ก็คือเป็นเนบิวลามืด แล้วก็มีเนบิวลาสะท้อนแสงสีฟ้าๆอยู่เป็น background เนบิวลามืดแปลว่าไม่มีแสงในตัวเองสีเทาๆทึบๆ แต่ว่าสะท้อนแสงจากดาวฤกษ์ข้างๆ ซึ่งเป็นดาวฤกษ์เกิดใหม่ ประกอบไปด้วยแก๊สไฮโดรเจนฮีเลียมปริมาณมาก ฟุ้งๆเต็มไปหมดในบริเวณนี้นะครับ น่าสนใจมากเลย เอาล่ะมาต่อที่วัตถุต่อไปกันดีกว่าเนาะ ก็คือ เอ็น จี ซี หกเก้าสามเก้า นะครับ เอ็น จี ซี หกเก้าสามเก้า แล้วก็ N เอ่อ เอ็น จี ซี หกเก้าสี่หก เอ่อ อยากให้ดู หกเก้าสี่หก เนาะ Firework Galaxy จริงๆเขาก็จะมีกระจุกดาวอยู่ข้างๆกัน ก็คือจะมี Galaxy อยู่ตรงมุมนี้ แล้วก็มีกระจุกดาวอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ว่า Galaxy นี้ค่อนข้างสวยเนาะ แต่ว่าสว่างไม่เยอะเท่าไหร่ เป็นสามารถสังเกตได้จากกล้องโทรทัศน์ใหญ่ๆเท่านั้น เป็นฝ้าเล็กๆ ชื่อ Fireworks Galaxy เนาะ หรือ เอ็น จี ซี หกเก้าสี่หก เอ่อ อันดับความสว่างแค่เก้าเนาะ แต่ว่าอาจจะเห็นได้ค่อนข้างยากนิดนึงใกล้ขอบฟ้าเนาะ อืม ต้องรอดูจังหวะบางช่วงที่จะสามารถสังเกตเห็นได้ไอ้ Firework Galaxy นะครับ จุดสังเกตก็คือให้ไล่จาก เอ่อ พระราชา Cepheus เนี่ย ตรงนี้มาที่ดาวแอลฟาอัลเดบาริน เอ่อ อัลเดรามินดวงที่บอกว่าอยู่ตรงหัวไหล่ขวาเนาะ แล้วก็ไล่มาดวง ดวงฝั่งด้านทางค่อนไปทางทิศตะวันตกนิดนึงเนาะ แล้วก็ค่อยมาเจอหายากครับ ยังต้องใช้กล้องโทรทัศน์แล้วก็รู้ตำแหน่งชัดเจนเลย สังเกตเห็นได้ค่อนข้างยาก เอ่อ วัตถุท้องฟ้าอื่นๆก็จะมีเรื่องของ Iris Nebula อยู่ในแถบนี้เหมือนกันเนาะ อ่ะ ก็จะเป็น Nebula Nebula สว่างเช่นเดียวกัน อ่ะ ก็อยู่ในแถบนี้ แต่ว่าความสว่างเนี่ยต้องดูจากกล้องโทรทัศน์ เอ่อ ภาพถ่ายจากกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่จริงๆนะครับ ก็สำหรับเรื่องราวกลุ่มดาวพระราชาเซเฟ Cepheus เนี่ย ก็เป็นพระราชาของเมืองเอธิโอเปียในนิทานนะครับ แม้ว่าอาจจะไม่ได้มีเรื่องราวอะไรโดดเด่นเกี่ยวในในนิยาย แต่ว่ากลุ่มดาวนี้ก็มีสตอรี่อยู่พอสมควรเลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ